ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันนี้ก็เป็นเคสที่ 2 ของนี้นะครับ ทางชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับนำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคมเจ้าคณะอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ร่วมด้วยท่านอดีตประธานสภาเขตจอมทอง 3 สมัยนะครับ หรือว่าอานิมโกบอพี่ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ได้นำ แพมเพิร์สนะครับไซส์ M แบบแปะมามอบให้ คุณยายสุนีผลพรพิเชษนะครับ อายุ 73 ปี ตรงนี้อยู่ที่ซอยลงแก้ว ตากสิน 28 นะครับ ก็มีความจำเป็นต้องใช้แพมเพิร์สตรงนี้พี่นิ่มได้นำมามอบให้เดี๋ยวพี่นิ่มกล่าวนะครับ
นู่นนะอันนู้นน่ะอันนู้นน่ะอยู่ใต้
วันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนที่เขตธนบุรีก็วันนี้ก็นำแพมเพิร์สมาให้แล้วมาเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ดูแลและผู้ป่วยครับในวันนี้ครับ
มาถ่ายรวมกัน
ครับว่ามีคนที่เป็นสามีเนาะเป็นคนดูแลภรรยา แพมเพิร์สชุดนี้มีความจำเป็นยังไงบ้างครับ แพมเพิร์สชุดนี้มีความจำเป็นยังไงกับ
อ๋อ
ใช้อยู่ประจำเนี่ยใช้อยู่ประจำ
ใช้ทุกวัน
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 มันเป็นของที่ต้องใช้ทุกวันเนาะ
ต้องใช้ทุกวันจำเป็น
วันนี้นำมามอบก็เป็นเหมือนกับว่าลดค่าใช้จ่ายไปครับผมพี่กล่าวอะไรหน่อยพี่
ก็ขอขอบคุณท่านสข เจเซก วัฒนมงคลด้วย ที่นำของมาช่วยเพื่อนบ้านของเราที่เดือดร้อนมาหลายปีแล้ว เราขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ก็มีเพื่อนบ้านดีๆนะครับ หลายๆคนนะครับ ที่เป็นหูเป็นตาให้กับคนในซอยชุมชนลงแก้วนี่ครับยังไงก็ขออนุโมทนาสาธุกับพี่ๆทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับ
ต่อไป ครับขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน
ครับ นะ
<laughs> ยกมือไหว้อีก
แสดงว่ายังแข็งแรงอยู่
แต่มัน
ครับ